เว็บไซต์ข้างบ้าน ดอท คอม เกิดขึ้นมาได้ ในขณะนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเรามองถึงความเป็นไปได้ของการค้าขายออนไลน์สำหรับเกษตรกร สำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยทั้งหลายแหล่เขาจะได้มีช่องทางในการที่จะจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆเหล่านี้ของเขาเนี่ยนะครับผ่านทางออนไลน์แล้วต้องการให้จากผู้ผลิตเนี่ยไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเลยเนี่ยนะครับ ทำไมเราถึงต้องมีตัวข้างบ้าน ดอท คอม ขึ้นมาเขาค้าขายเองไม่ได้เลยประสบการณ์ของเราในการที่จะช่วยพัฒนาเขาผ่านโครงการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ของสสวที่เราทำกันมาสี่ปีเนี่ยนะครับเราพบว่าเราพยายามสอนเขานะครับสอนเขาให้เขา ค้าขายออนไลน์ได้ทำได้ด้วยตัวเองแต่ปรากฏว่า เอาเข้าจริงๆแล้วมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่สามารถที่จะทำเองได้ ดังนั้นเราจึงคิดว่าถ้าให้เขาไปทำเองทั้งหมดเนี่ยเขาทำไม่ได้ ตั้งเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วโอกาสที่เขาจะค้าขายออนไลน์จะทำยังไง เพราะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วปรากฏการณ์ของโควิดเนี่ยทำให้เห็นภาพว่า ถ้าเราไม่ค้าขายออนไลน์เนี่ย ยอดขายมันตกแน่ๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเฮ้ยเขาต้องมีอีกช่องทางหนึ่งนะที่จะค้าขายออนไลน์ นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็เลย ทำเว็บข้างบ้าน ดอท คอม ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นช่องทางที่จะทำให้เขา ได้มีโอกาสพบกับผู้บริโภคผู้บริโภคมีโอกาสพบกับผู้ประกอบการโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านใคร เป็นผู้ประกอบการแล้วมาอยู่กับเราในเว็บข้างบ้าน ดอท คอม ท่านได้อะไรหนึ่งท่านไม่ได้เสียอะไร นะครับเพราะว่าท่านขายได้เท่าไหร่ นะครับตามที่เราตกลงกันเอาไว้เราไม่มีค่าธรรมเนียม นะครับ ผู้บริโภคคุณจะได้เจอสินค้าที่ตรงจากผู้ประกอบการเลยนะครับไม่ได้ผ่านคนกลาง และสินค้าแบบนี้ ในตลาดออนไลน์ทั่วๆไป คุณไม่มีโอกาสได้เจอราคาของเราไม่ได้แพงกว่าที่อื่น นะครับ แต่ท่านไม่ต้องเดินออกไปซื้อ นะครับราคานั้นอาจจะต่างจากเมื่อรวมค่าขนส่งแล้วอาจจะต่างจากที่ท่านเดินไปซื้อที่ตลาดนิดหน่อยแต่ ท่านไม่ต้องร้อนออกไปนะครับ และสินค้าก็สดใหม่ที่จะไปถึงมือท่าน